ปูครับบ่าวหน่องจุดธูปเอ้ยจับลูกปิงปองสองลูกเด้อปู ขอตรงๆ ขอเน้นๆ เด้อปู ตรงๆ เน้นๆ ปู ปิงปองลูกแรกครับผม หมายเลข 1 ครับ ปิงปองลูกแรกหมายเลข 1 เลขอาจสิบ่ชัดนะครับ 419 ครับ 419 เลข โอ้ อันนี้สิขอเลขต่องวดเด้อปู งวดวันที่ 1 พฤศจิกา โค้งสุดท้ายแล้วปู โค้งสุดท้ายแล้ว โชคให้ลูกหลานเด้อปูเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปช่องบ่าวหน่อง ให้ได้รับโชคไปนำกันทุกผู้ทุกคน บ่ว่าสิเป็นเลขอิหยัง ผู้ใดซื้อเลขก็ให้ได้โชค ให้จับเงินหมื่น เงินแสน เงินล้านเด้อปู่ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม โพธิสัตโต มหาคุโณ มหิทธิโก มหาลาโภ อหัง ปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง ปู่ มื้อนี้บ่าวหน่องจะขอโชคต่องวด งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 บ่ว่าเลขธูปสิเป็นตัวใด เลขปิงปองสิเป็นตัวใด ก็ขอให้ปู่ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลาน ได้มีกินมีใช้ อย่าได้ขาดมือเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ ให้ลูกหลานได้จับเงินหมื่นเงินแสนเด้อปู่เด้อ อย่าให้ลูกหลานได้ขาดแคลน เปิดโชค เปิดดวงให้ลูกให้หลาน ได้มีกินมีใช้ เฮ็ดอิหยังก็ให้ได้ เฮ็ดอิหยังก็ให้มันดีขึ้นเด้อปู่เด้อ บ่ว่าสิเป็นค้าขาย หน้าที่การงานเด้อปู่ ขายของ ผู้ใดค้าขาย ผู้ใดบูชาพระหลวงปู่ไป บูชาตะกรุดไป บูชาผ้าขาวปู่ไป ก็ให้ได้โชคไปนำกัน มีกินมีใช้เด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ ปู่ เลขธูปที่บ่าวหน่องจุดในมื้อนี้ ขอให้มาสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 เตะออกจากเลขดัง อย่าให้ถืกเลขดังเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ ให้ออกเลขปู่สามตัวตรงๆ สามตัวตรงๆ สองตัวล่าง สองตัวบน สาธุ สาธุ พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อริยะองค์สวงสัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจังประสิทธิเม สาธุ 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 ขอให้เข้าตรงๆ ปังๆ สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม โค้งสุดท้ายครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขมันสิมาตัวใด บ่าวหน่องขอโชคปู่เพื่อจะให้ทุกคนได้โชคครับ สามตัวตรง หรือสองตัวบน สองตัวล่าง เดี๋ยวบ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองสองลูกนะครับ เอาไว้ลุ้นเป็นเลขล่าง หรือสิตรงกับเลขบนก็ได้ ว่าแต่ปู่ให้เนาะ ปู่ครับ บ่าวหน่องจุดธูป เอ้ย จับลูกปิงปองสองลูกเด้อปู่ ขอตรงๆ ขอเน้นๆ เด้อปู่ ตรงๆ เน้นๆ ปู่ ปิงปองลูกแรกครับผม หมายเลข 1 ครับ ปิงปองลูกแรกหมายเลข 1 เลขอาจสิบ่ชัดนะครับ ลูกปิงปองลูกแรกหมายเลข 1 ครับ แต่ไปรอลุ้นเลขตัวที่ 2 ครับ เตะออกจากเลขดังเด้อปู่ ขอให้เข้าเลขปู่ หลุดเลขดัง <laughs> เอาละว่าดิ ลุ้นเอาเด้อ เลขธูปตัวที่ 2 หมายเลข 2 ครับ 12 12 ครับ เลขดังอีกแล้วครับ 12 12 ครับ 12 72 ได้เบิดครับ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปเหมือนกันครับ ว่ามื้อนี้เลขธูปจะเป็นตัวใด หลวงปู่สวงกระท่อมบ้านบ่าวหน่องครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผม งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 กระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหน่องเนาะ เลขปิงปองครับ 12 เลขปิงปอง 12 เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปนะครับผม เลขธูปตัวแรก หมายเลข 9 ครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลข 9 นะครับเนาะ เลขธูปตัวแรกหมายเลข 9 ฝา M100 เบิ่งเผื่อไว้ประกอบกัน ฝา M100 419 419 นี่คือฝา M100 ครับ ฝากไว้แต่พิจารณานะครับเนาะ ฝา M100 419 เลขธูปตัวแรกหมายเลข 9 ครับผม ยอดกฐินช่องบ่าวหน่องเนาะ ที่เอาไปทอดวัดบ้านขะยูงนะครับเนาะ วัดบ้านขะยูง ยอดเฉพาะกลุ่มช่องบ่าวหน่องได้ 1,899 บาทครับ 1,899 บาท นี่คือยอดกฐินที่ช่องบ่าวหน่องนะครับเนาะ ที่เอฟซีเพิ่นร่วมบุญกันมา เพิ่นมาบ่ได้ เพิ่นก็ให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้ครับผม เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 2 ครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 ยอดกฐิน 1899 เดี๋ยวยอดรวมของวัดได้ตัวใด เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาแจ้งอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ อันนี้บ่าวหน่องยังบ่ทันได้อันยอดแจ้งของวัดมา เดี๋ยวบ่าวหน่องได้มา เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาบอกอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ เลขปิงปองนะครับ 12 เลขปิงปอง 12 เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ครับ กระท่อมหลวงปู่สรวงบ้านบ่าวหน่อง ขอให้ทุกคนโชคดี ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม เลขธูปตัวที่ 2 ครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 เลขธูปตัวที่ 2 หมายเลข 2 ครับ 92 92 สาธุ สาธุ ปู่เอ้ย มาคักๆ นี่เด้อปู่เด้อ 92 นี่ 92 92 ทะเบียนรถอีหล่าน้อยเลยเด้นี่ 92 หยังบ่มีผู้ใดบอกได้ครับผม ลองลุ้นกันในใจเบิ่งนะครับเด้อ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับ ลองลุ้นในใจเบิ่งว่าเลขสิมาตัวใด 92 หยัง 92 หยังน้อ เดี๋ยวปู่เพิ่นสิให้เองเนาะครับเนาะ แล้วก็ลองลุ้นในใจเบิ่งนะครับเด้อว่าเลขตัวที่ 3 สิเป็นตัวใด เลขฝา M100 ครับ 419 419 ก็อย่าลืมซื้อไว้ ท่านมักเนาะครับเนาะ ศรัทธามีบารมีเกิด เลขปิงปอง 12 เลขปิงปอง 12 เลขธูปตัวที่ 3 บ่ฮู้ว่าเป็นตัวใด เดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับ ศรัทธามีบารมีเกิด กระท่อมหลวงปู่สรวงบ้านบ่าวหน่องครับ หรือสิเป็นเลข 1 บ่ บ่ฮู้ละ ไปลุ้นเอานะครับเนาะ สาธุ สาธุ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่ 3 ครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 เลขฝา M100 ก่อนนะครับเนาะ เลขฝา M100 419 ครับ 419 เลขปิงปอง 12 ครับ เลขปิงปอง 12 เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่ 3 ครับ ตัวสุดท้าย ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม กระท่อมหลวงปู่สรวงบ้านบ่าวหน่องครับ โอ้ คือสิเตะใส่คักแท้ สิเตะใส่เลขดังครับ ครับ แต่บ่แน่ได้ครับ 93 เลขดังครับ อาจสิออก 92 91 หรือ 94 ก็เป็นไปได้ครับ 94 ก็มีในฝาเอ็มร้อย หรือสิเป็นแปลงใช้เป็น 7 ก็ได้ หลีกหนีเลขดังเนาะปู่เนาะ ปู่นี่มักให้เป็นปริศนาเด้ มักให้เป็นปริศนาแล้วให้ลูกหลานแปลกันเอาเองนะ บ่ต้องให้แปลเด้อปู่เด้อ เอาตรงๆ เด้อปู่ นะ เลขธูปตัวที่ 3 หมายเลข 1 ครับ 921 921 กระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหน่อง งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 ฝาเอ็มร้อย 419 419 เลขปิงปอง 12 ศรัทธามีบารมีเกิด สาธุ สาธุ ก็ขอให้ลูกหลาน ลูกหลานหลวงปู่ มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ได้จับเงินหมื่น ได้จับเงินแสน ได้จับเงินล้านเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ 921 921 ครับ เลขธูป เลขปิงปอง 12 ฝาเอ็มร้อย 419 สาธุ สาธุ ศรัทธามีบารมีเกิด กระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหน่องครับผม